นั่งทำงานอยู่ดีๆ พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝัน แนวบ่เคยเห็นก็เคยเห็นพี่น้อง ว่าแต่แปลกๆ วิ่งโลด บ่อยู่เลย วิ่งอย่างเดียว โอ้ย เกิดมาบ่เคยเห็นพี่น้อง 2025 วิ่งมายัง โอ้ย วิ่งอย่างเดียวเลย โพดโพพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็เห็นไหม นี่แหละ เพิ่นว่ายังบ่ตายคือสิเห็นหลายอย่าง เบิ่งสายไฟพี่น้อง รถนี่เขย่าเลย โอ้ย เบิ่งรถพี่น้อง พุ้น รถโยกไปโยกมา อุ้ย ตาย้านคัก ต้องพากันวิ่งหนีออกจากตึกจากอะไร โอ้ย ทุกคนนี่ไม่เคยเห็นเลย ต้องพากันวิ่งอะ วิ่งเอาตัวรอดไว้ก่อน ออกมาปลอดภัยไว้ก่อน ประมาทไม่ได้ ดูจับประตูยัง เห็นไหม ประตูยังเอนอยู่เลย ดูประตูตรงข้าม โอ้ย พี่น้อง แนวใดก็มีบาดนี้ วิ่งบ่ได้ใส่รองเท้า บ่ได้ใส่เกิบเลย วิ่งอย่างเดียว โอ้ย ทุกคนแตกตื่นกันหมด บ่เคยเจอ บ่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในทีวี ในข่าวต่างประเทศ เนี่ย มาเจอกับตัวเองแล้ว เออ มันเป็นแบบนี้ อันตราย ตึกบ้านหลังบักใหญ่ โยก โอ้ ว่ามันต้นไม้ไหม น่ากลัวดี ทุกคนยืนงงกันหมดอะ คืออีหยัง ทุกคนออกจากที่ทำงานกันงงกันเลย ทำงานอยู่ดีๆ โยก ตอนแรกคิดว่าวูบ วิน แดดร้อน ที่ไหนได้ มันแม่นแผ่นดินไหวนี่เอง พี่น้องเอ้ย ตาย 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 ทุกคนออกหมดแล้ว หลบกันหมดแล้ว ไปยืนหลบ หลบตึกกันหมดแล้ว หลบ ออกมาจากที่ทำงาน พากันวิ่งออกมาหมดแล้วนะ อันนี้ดูจากภาพกล้องวงจรเมื่อวาน ดูสภาพ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย จับโทรศัพท์ไม่ทันเลย วิ่งก่อน ทุกคนวิ่งไม่เอาอะไรเลย <laughs> หนีก่อน หนีไปที่ปลอดภัยก่อน ทุกคนยืนงงกันหมด อันตราย ไม่เคยเจอก็ต้องเจอ โอ้ย แต่ที่นี่ทุกคนปลอดภัยดี ดีมันเป็นไม่นาน ถ้าเป็นนานเนี่ย โอ้ย สภาพ